นายขมังธนูเข้ามาดักพร้อมจะยิงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเสด็จไปช้างวิ่งมาอนุวิ่งปากบอกอนุนท์ตอบ กลับ ช้างด้วย ความป่าเถื่อนจริงแต่พลังแห่ง บารมีธรรมมันสูงครับ ช้างก็หมอบลง เทวทัต เป็นศัตรูคู่อาฆาตกันตลอดพวกคุณต้องต้องเข้าใจในชีวิตอย่าไปคิดว่ากูดีแล้วต้องไม่มีใครมา มาระรานนะอย่าคิด เพราะเมื่อกลางคืนมีกลางวันก็มีแบบนั้นแหละแต่ใครเลือกใช้ล่ะ ดังนั้นเทวทัตยังเป็นคู่ศัตรูกับ พระพุทธเจ้าตั้งแต่เกิดจนตายครับ ไม่หนีไปไหนเทวทัตอยู่นั่นแหละเราก็อยู่นั่นแหละ พวกคุณไปทำงานทำการอย่าคิดหนีกูอยู่ตรงนี้รู้สึกถ้าเพื่อนร่วมงานไม่ได้เรื่องอย่าหนี กูหนีอารมณ์กูไว้ได้ อยู่เป็นคนนั้นมันก็เป็นคนนั้น นายกำลังธนูเหนียว ลูกศรพร้อมจะปลิดชีวิตพระเจ้า แต่พระองค์ใช้คำว่าเมตตาความรัก รัก พระราหุลน้อย อย่างไร รัก ช้างนาลาคีรีอย่างนั้น รักราหุลอย่างไรรักนายขมังธนูอย่างนั้น รักนาย รักราหุลอย่างไรรักเทวทัตอย่างนั้น ขอพวกคุณจงได้ ได้สิ่งนี้มาเกาะจิตไว้ ว่าเราเนี่ยโตมาวันนี้ไปได้ถึงไหนแล้ว มาถึงเรื่องการสละ บางคนคิดสละไม่เป็น ใช้ชีวิตแบบคิดว่ากูต้องมีไว้เพียงพอไม่รู้เท่าไหร่ ตัณหาไม่มีทางที่จะ อิ่มหรอกครับ มันต้องสละ สละแบบไหนของพุทธศาสนา สละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ เจ็บได้ครับได้ป่วยคุณไปนะครับ โรงพยาบาล สละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต หมอก็บอกต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ก็โอเคหมอรู้ รับไป สละแม้ชีวิต สละทรัพย์สละอวัยวะแม้ชีวิต เพื่อรักษา พระธรรมไว้ครองโลกนี้ต่อไป พระธรรมถ้าขาดการครองโลกเช่น เมตตาธรรมเนี่ยไม่เข้ามาครองโลกเมื่อไหร่โหดร้ายมันมีเท่าไหร่สังคมโลกมันจะเดือดร้อน เมตตาธรรมค้ำจุนโลกอย่างนี้ ชีวิตหมดไปแต่เมตตาธรรมยังเป็นที่ประจักษ์ จึงควรแก่คำว่าคุ้มค่ากับชีวิตที่เกิดมาถึงอย่างไรมันก็สิ้นลมแต่ก่อนสิ้นลมได้สร้างสิ่งดีงามไว้ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกครับ แล้วก็อภัย นางจิญจมาณวิกาเป็นผู้นับถือลัทธิอื่น แต่ไม่ ถูกปั่นว่าให้ทำลายพระพุทธเจ้าไม่ได้เธอเป็นหญิงงาม ก็เดินตามเพราะความเชื่อมันเป็นอย่างนั้น ก็มาเล่น กับวิถีของพระเจ้า คนชาวบ้านเข้าวัดแกออก คนออกแกเข้าเข้าวัด ตอนเย็นๆค่ำๆแกก็เข้า ตอนเช้าก็ออกไปอะไรเงี้ยทำอยู่ จนท้องขึ้นท้องขึ้นท้องขึ้น วันหนึ่งพระองค์แสดงธรรมอยู่